แหกแหกไปก่อนอีกสิบห้ามื้อจังค่อยใส่
อ่า
คือรากยางเนี่ยรากพืชทุกชนิด ถ้าเขาได้ขาดแล้วปุ๊บเนี่ยประมาณอีกสิบห้าถึงยี่สิบวันแล้วเขาจะแตกรากสาวแตกรากใหม่ขึ้นมา หากไม่แตกขึ้นมานั่นแหละหากนั่นแหละที่เป็นหากที่กินอาหาร
อ๋อ ครับครับครับ
แล้วก็ที่กินอาหารได้ดีพร้อม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขาแหกแล้วก็ใส่พร้อมกันเลยถ้าถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีได้กินครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเขาแหกปุ๊บใส่ปั๊บถ้าใส่เป็นปุ๋ยเคมี
อืม
ปุ๋ยเคมีมันเบิดไว้สิบสี่วันถึงยี่สิบแปดวันมันเบิดแล้ว
หากยังบ่แตก
แม่นอยู่ครับ
ครับ
อันนี้วานปุ๊บ สองมือมาเบิ่งบ่เห็นเม็ดปุ๋ยจับ
บ่เห็นอ่าบ่เห็นครับ
<laughs> บ่เห็นเลย
บางบางตำราเขาจะบอกว่าต้นยางหรือว่าพืชได้รับ ปุ๋ยเคมีเนี่ยร้อยละสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อ๋อ
ร้อยละสามสิบเปอร์เซ็นต์บางตำราเด้
อ่า
บางตำราบอกว่าได้รับร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์ จักสิเสือตำราได้ดีเพราะฉะนั้นทั้งสองตำราผมว่ามันบ่คุ้มมันไม่ใช่ดอกว่ามันบ่ดีแต่มันดีอยู่
แม่ อืม มันดีแต่บ่คุ้ม
แต่มันบ่คุ้มค่าเงิน
คุ้ม
เปลืองเงิน
เกษตรกร ทำไมเกษตรกรไทยถึงจน
อืม
ปุ๋ยที่เอามาใส่นี่ ใส่ได้แป๊บเดียวมันก็เบิดแล้ว
ครับ
ยังยังบ่ทันได้เงินไปใส่หนี้ธกสอยู่เบิดแล้ว
แม่นอยู่
ปุ๋ยน่ะเบิดแล้ว
<laughs> ปุ๋ยหมดแล้ว
ไปเซ็นไปได้ไปเซ็นธกสมาแม่นบ่
อ่า
ยางก็บ่ออก
อืม
อ่าไปเซ็นธกสมาบัดนี้ธกสว่าเออเดินขายยางได้ยังเอามาใส่ เอามาใส่ปุ๊บ สองงวด งวดที่สามเบิดลิตร
หมด
เบิดลิตรปุ๋ยยางเศร้าออก
ครับ แมน
พอแต่ยางเศร้าออกเกษตรกรเห็นจังไดหายาเหล็กมาท่า
ครับ
เพื่อที่ยังเพื่อที่จะให้ยางมันออก
อืม
เอายาเหล็กมาท่าท่าไปท่ามายางก็ส้มลงส้มลงส้มลง
ตายจ้อย
ครั้งเชียกัด
แม่น
ครั้งเชียกัดกรีดกรีดไปท่าคักไหลนี่ กรีดกรีดกรีดไปท่าคักไหลถึงแกนแน่ยังแน่ไปไปมาปวดโปเลยบัดนี้
มันบ่ยั่งเลยเนาะ
<laughs> มันมันยังแล้ว